ดังนั้นเราอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปรู้จักฟังก์ชันในมือถือของตัวเองก่อนว่าสามารถถ่ายรูปหรือว่าทำงานอะไรได้บ้าง เพราะว่าบางทีคนซื้อมือถือมาแล้วไม่ค่อยได้สนใจฟังก์ชันนะคะว่ามันมีกล้องกี่ตัวแล้วกล้องตัวไหนสามารถใช้งานอะไรได้แบบเหมาะสมหรือว่าบางคนอาจจะไม่เคยกดเข้าไปข้างในตัวกล้องว่าแบบสามารถถ่ายแบบ HDR ได้ไหมสามารถลดผิวตรงนั้นได้เลยไหมหรือว่าสามารถแต่งได้เลยไหมจริงๆมันมีอะไรให้สนุกเยอะมากในฟังก์ชันของมือถือค่ะแล้วก็ เราเชื่อว่า ในมือถือของทุกคนนะคะไม่ว่าจะใช้รุ่นไหนไม่ว่าจะใช้รุ่นอะไรเนี่ยมันจะมี ฟังก์ชันที่สามารถเปิดปิดแล้วมันให้ภาพในแบบที่แตกต่างกันออกไปรับรองว่าเจอเซอร์ไพรส์แน่นอนเดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างกันนะคะที่เราเจอเซอร์ไพรส์ก็คือ อันนี้นะคะเป็นภาพถ่ายที่เราเปิดโหมด Scene Optimize อย่างภาพซ้ายนะคะเป็นภาพที่ ไม่ได้เปิดส่วนภาพขวาเนี่ยเป็นภาพที่เปิดจะเห็นได้ว่าภาพที่เปิดเนี่ยเขาจะประมวลผลเลยว่าเรากำลังถ่ายดอกไม้อยู่และแต่งให้เลยว่าเฮ้ยถ่ายดอกไม้อยู่นะเน้นตัวเกสรให้มันชัดขึ้นให้มันดูเป็นรูปเป็นทรงมากขึ้น หรือแม้กระทั่ง ถ่ายอาหารที่เราไม่รู้จะถ่ายมุมไหนแล้วเนี่ย ตัวกล้องก็สามารถ คำนวณค่าให้อัตโนมัติว่าเรากำลังถ่ายอาหารอยู่และ แต่งสีให้ด้วยให้รู้สึกว่ามันน่ากินมากขึ้น น่าทานมากขึ้นหรือแม้กระทั่งปัจจุบันนะคะก็มีการถ่าย โหมด วิดีโอ snap หมายถึงว่าเราสามารถทำการเคลื่อนไหวไปด้วยแล้วเรา snap จากตัววิดีโอเนี่ยออกมาเป็นภาพถ่ายได้ มันทำให้การถ่ายรูปมันแปลกใหม่แล้วก็สนุกขึ้นมากๆเลยค่ะมือถือเนี่ยเพราะว่าบางอย่างกล้องถ่ายรูปก็ทำไม่ได้เราก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันที่เราจะได้ภาพแบบนี้แบบนี้มา แบบที่เราไม่เคยเห็นในกล้องถ่ายรูปค่ะอย่างอันเนี้ยถ้าสมมติว่าคนทั่วไปดูเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือกล้องใหญ่ถ่ายหรือเปล่าเราก็ตอนเราถ่ายเราก็รู้สึกนะว่าเฮ้ยทำไมกล้องมือถือมันถึงคุณภาพดีขนาดนี้นะถ้าสมมุติว่าเราเลือกใช้ฟังก์ชันที่ถูกต้องแสงที่พอเหมาะองค์ประกอบที่พอดีภาพถ่ายของเราก็จะดูสมบูรณ์เหมือนกล้องใหญ่ๆถ่ายกล้องหนึ่งเลยค่ะหรือแม้กระทั่งตอนกลางคืนเนี่ยเราสามารถเลือกใช้โหมด Night Mode เนี่ยในการถ่าย ได้ดีเหมือนกันมันค่อนข้างครอบคลุมกับการถ่ายรูปเกือบทุกรูปแบบเลยค่ะ มาถึงขั้นตอนการแต่งรูปแล้วนะคะก็วันนี้จะมาสอนแต่งรูปพื้นฐานแบบง่ายๆเลยนะคะหลังจากที่เราถ่ายภาพกันไปเสร็จแล้วนะคะเข้าโปรแกรม Lightroom ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่แอปพลิเคชัน Lightroom ในมือถือแล้วนะคะก่อนอื่นเราก็จะมาเลือกรูปที่เราจะแต่งนะคะ เราจะเลือกรูป ที่เราถ่าย Product Coco Crunch นะคะ มันจะมีหลายรูปมากๆที่เรากดมา เราก็จะเลือกรูปที่เราชอบที่สุด โดยเราจะเลือกรูปนี้ค่ะ โอเค เข้ามาแล้วนะคะ เลือกเข้ามาง่ายๆแบบนี้เลย กดไปที่ภาพนะคะ แล้วก็ทำการเริ่มแต่งค่ะ อันนี้เป็นอาหารเช้านะคะ เราก็อยากให้ภาพมันดูน่าทาน แล้วก็ดู อบอุ่น น่ารักโฮมมี่นะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็อยากให้มาดูเรื่องของแสงก่อนค่ะ การปรับแสงก็คือเราสามารถปรับให้มันสว่างได้ก่อน ขึ้นมานิดนึง เพราะว่าการถ่ายภาพที่ดีเราควรจะถ่ายให้มัน ติดมืดมากกว่าติดสว่างนะคะ ถ้าสมมติว่าเราถ่ายมาแบบสว่างมากๆแล้วเนี่ย มันจะทำการปรับแต่งค่อนข้างลำบาก แนะนำให้เพื่อนๆถ่ายมากลางๆ หรือค่อนไปทางติดมืดได้นิดนึง มันจะทำให้ยืดหยุ่นในการแต่งรูปได้มากขึ้นค่ะ ส่วนต่อมานะคะ ก็ปรับ ค่าความเข้มของภาพนะคะ ให้มันฟุ้งขึ้น ถ้าสมมติว่าไปทางซ้ายนะคะ ภาพก็จะเห็นรายละเอียดในสีดำในส่วนที่มืดที่สุด ออกมาให้เห็นชัดขึ้น ถ้าสมมุติว่าเราเลื่อนไปทางขวาเนี่ย ภาพก็จะมีคอนทราสต์ที่หนักแน่น ซึ่งเรามองว่าถ้าสำหรับภาพนี้แล้วเนี่ย มันจะทำให้ดูไม่น่าทานค่ะ โอเค เราเลือกที่ประมาณ-35นะคะ ส่วนไฮไลท์นะคะ เป็นส่วนที่ลดค่าความสว่างของภาพลงนะคะ ส่วนที่ขาวที่สุดของรูปอะคือถ้าสมมุติว่า เรามาทางซ้ายเนี่ย มันก็จะ ทำให้เห็นน้ำหนักที่สว่างที่สุดของรูปชัดเจนขึ้น แต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาไปทางขวาเนี่ย มันจะทำให้ค่าความสว่างที่สุดของภาพอะสว่างขึ้นไปอีก ซึ่ง เราคิดว่าอาจจะติดสว่างได้นิดนึง เพราะว่ามันจะได้ดูแบบขาวๆนุ่มๆ ทีนี้ต่อมานะคะ ก็เป็นเรื่องของการ ลดเงานะคะ นี่ค่ะ ถ้าสมมติว่ามาทางซ้ายเนี่ย เงาในส่วนที่ดำที่สุดเนี่ย มันก็จะชัดขึ้น เข้มขึ้น แต่ถ้าสมมติว่าเราไปทางขวาเนี่ย มันจะเป็นการเปิดเงา การเปิดเงาในที่นี้ก็คือจะทำให้เห็นดีเทลในส่วนที่มืดชัดมากขึ้นด้วย สำหรับภาพนี้เราจะเลือกใช้แบบกลางๆไว้ก่อนเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนสีขาวนะคะ ที่ก็คือตามตัวเลยก็คือพื้น ปริมาณสีขาวที่อยู่ในภาพนะคะ ถ้าสมมติว่าไปทางซ้ายก็จะลดความ สว่าง ถ้าจะไปทางขวาก็คือจะเพิ่มความสว่าง ซึ่งถ้าสมมุติว่าสว่างจนเกินไปเนี่ย มันจะทำให้รายละเอียดของภาพเนี่ยหายไป ดังนั้นเราควรเลือกให้อยู่ในระดับที่กลางๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนสีดำก็คือตรงตัวเลยค่ะ สีดำ ส่วนที่เป็นสีที่เข้มที่สุดนะคะ เราต้องการเปิดเงาปิดเงาแค่ไหน โอเค อันนี้เราอยากให้เปิดให้เห็นเนื้อของนมที่อยู่ในถ้วยนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้อันนี้มันจะเป็นเรื่องของการปรับความมืด ความสว่าง ความเข้ม น้ำหนักรวมๆของภาพ ยังไม่รวมถึงเรื่องสีนะคะ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของการกำหนดโทนสีรวมๆของภาพนะคะ ก็เริ่มจากการปรับอุณหภูมิของภาพรวมๆก่อน นั่นก็คือ ตรงนี้นะคะ เป็นเหมือน white balance ค่ะ ถ้าปรับไปทางซ้ายหน่อยเนี่ย มันจะได้ภาพอมฟ้าแบบ clean clean โอโมโอโมหน่อย ส่วนถ้าสมมติว่ามาทางขวาเนี่ย มันก็จะมีความ warm warm อบอุ่นหน่อย ซึ่งสำหรับเราแล้วเนี่ย ถ้าเป็นอาหารเช้าเราจะนึกถึง แสงหน้าต่างที่ส่องมาแบบเช้าๆ แล้วก็ได้บรรยากาศกินอาหารเช้าในบ้านอบอุ่นอบอุ่น เราเลือกที่จะใช้แสงที่ มีความ warmy หน่อย ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ต่อมา อื่นๆนะคะที่เป็นในเรื่องของสีเนี่ยเราสามารถปรับได้ตามรสนิยมความชอบของเราได้เลย อย่างถ้าเป็นอันนี้นะคะ การแต้มสีเนี่ยถ้ามาทางซ้ายหน่อยมันก็จะเหลืองเนาะมาทางขวาหน่อยมันก็จะแดง ให้ใช้วิธีการสังเกตนะคะว่า สีกราฟสี ทางซ้ายมันจะออกโทนอะไร ทางขวามันจะออกโทนอะไร เพื่อที่จะแต่งภาพอื่นๆได้คล่องและง่ายขึ้นนะคะ ส่วนอันนี้เราจะเลือกให้มันอมเหลืองๆนิดนึงเพื่อที่จะให้เข้ากับโทนของแก้วนะคะ ความสดนะคะก็คือความสดเลยค่ะ ตรงตัวเลย ถ้าสมมุติว่าเราดึงไปจนสุดเนี่ย สีปริมาณสีทุกอย่างอ่ะจะ สดและเข้มขึ้นหมด ซึ่ง มันไม่ควรที่จะสดมากขนาดนั้น เราก็ลดลงมาหน่อย ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้มันจะไม่มีทฤษฎีตายตัวนะคะว่าถูกผิดหรืออะไรมันจะขึ้นอยู่กับ ความชอบของเราล้วนๆเลยอะเหมือนเวลาเราไปกินก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยบางคนแบบไม่ปรุง บางคนปรุง หรือบางคนไม่ชอบรสนี้ชอบรสนี้ไม่ชอบรสนี้หรือว่า กาแฟหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเป็นทฤษฎีเดียวกันเลยค่ะ เราแต่งรูปแบบไหนเราไม่ผิดค่ะ อยู่ที่ความชอบของเรา โอเค รูปนี้เราจะแต่งไม่เยอะมากนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น เรื่องเกี่ยวกับ ความชัดแล้วกันค่ะ โอเค บางภาพนะคะที่ถ่ายด้วยมือถือมันอาจจะมีการลดรายละเอียดอะไรบางอย่างลงไปบ้าง แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากให้ภาพของเราเนี่ยคมชัดมากขึ้นเราก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะคะ ในการกดให้ภาพคมชัดขึ้น แบบพอดีพอดีนะคะ ประมาณนี้นะคะ คิดว่าแบบนี้กำลังดี โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นการแต่งรูปพื้นฐานมากๆ พอรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการเซฟเพื่อให้ไปอยู่ในอัลบั้มของเรานะคะ กดเครื่องหมายนี้นะคะ แล้วก็ ส่งออกเป็น เลือกขนาดไฟล์นะคะ เราก็จะเป็นเลือกไฟล์เป็น JPEG นะคะ เป็นขนาดใหญ่ที่สุดเลยละกัน ใส่ลายน้ำก็สามารถใส่ได้นะคะ มีตัวเลือกเพิ่มเติมได้ด้วย กดติ๊กถูกหนึ่งทีนะคะ ภาพก็จะส่งออกไปที่อัลบั้มของเราเรียบร้อยค่ะ พอเห็นรูปที่เราแต่งแล้วนะคะ มันก็จะกลายเป็นรูปที่มันดูน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็น่ารับประทานมากขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นการแต่งรูปที่ค่อนข้างแบบพื้นฐานมากๆ เบสิกมากๆ ที่เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้กันได้แบบง่ายๆ สบายๆเลยค่ะ การแต่งรูปนะคะมันอาจจะต้องอาศัยทักษะอาศัยประสบการณ์ในการ ทำจำนวนมากๆเลย เราถึงจะรู้ว่าแต่ละรูปมันต้องปรับอะไรยังไงมันถึงจะลงตัวและพอดีค่ะ เดี๋ยวมายกตัวอย่างรูปต่อมานะคะที่เราเลือกที่จะใช้ องค์ประกอบอื่นๆ เอามาช่วย product ให้น่าสนใจขึ้น เราได้รับ product ตัวนี้มาก็คือเป็นนมของเด็กนะคะ 1 ขวบขึ้นไป ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่า เอ๊ะ เราจะถ่ายยังไงดีให้ product มันดูน่าสนใจอะแต่ว่า อ๋อ มันเป็น product เกี่ยวกับเด็กน้อย 1 ขวบกิน ไม่ใช่แบบว่านมแบบที่เรากินกัน เราก็เลยตีโจทย์ว่า โอเค งั้น prop ต่างๆเนี่ย มันจะต้องให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในบ้าน แล้วก็ ใช้ prop ที่เป็นเกี่ยวกับเด็กนั่นก็คือ ที่เราเลือกใช้ก็คือหนังสือนิทานกับโมเดลบ้านที่มีโทนสีเดียวกันกับตัวกล่องนมนะคะ ก็จะทำให้ภาพถ่ายของเราเนี่ย กับ product เนี่ย มันมี story มากขึ้น ดูแบบไม่แข็งเกินไป แล้วก็ดูมีชีวิตมากขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เราก็จะมี trick มาบอกเพื่อนๆ เผื่อที่จะทำให้เพื่อนๆ ได้ถ่ายรูปสนุกมากขึ้นนะคะ trick แรกเลยนะคะ ก็คือการถ่ายรูปเซลฟี่ค่ะ การถ่ายรูปเซลฟี่นะคะมันทำได้แบบหลายแบบมากๆ แต่ว่าอันนี้เป็นการถ่ายแบบพื้นฐานมากๆเลยก็คือ ตั้งกล้องให้สูงกว่าตัวเรานิดนึงนะคะ แล้วก็กดกล้องลงมานิดนึง ก็จะทำให้ภาพเราเรียวเล็กมากขึ้นแบบรูปขวานะคะ แนะนำว่าไม่ควรให้เห็นแขนที่มันยื่นเข้าไปหากล้องนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้แย่งความสนใจระหว่างหน้ากับแขนค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นภาพถ่ายที่ดูมีการเคลื่อนไหวข้างหลังนะคะ อันนี้ก็ถ่ายด้วยมือถือเหมือนกันค่ะสำหรับใครที่มีโหมดโปรในมือถือนะคะ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมีโหมดโปรแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่เคยใช้เพราะคิดว่าใช้ยากใช้ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถใช้โหมดโปรโดยตั้ง speed shutter ในเลขต่ำๆประมาณ 10 20 แล้วก็ถ่าย แต่เราอะเป็นแบบเราต้องยืนนิ่งๆนะคะ วัตถุข้างหลังต้องเคลื่อนไหวค่ะ แล้วก็ถือกล้องให้นิ่งแล้วก็ถ่าย ก็จะได้ภาพประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้เป็น trick ในการเซลฟี่อีก trick หนึ่งนะคะที่เราใช้บ่อยมาก เพราะว่าไม่มีใครถ่ายให้ <laughs> คือเราอาจจะใช้เทคนิคการที่หันกล้องนะคะ หันกล้องเราเนี่ย ไปทางแสง ก็คือเราอะหันหลังให้พระอาทิตย์ ส่วนกล้องเราเนี่ยมันจะปะทะกับแสงอาทิตย์โดยตรง นั่นก็คือเทคนิคของการถ่ายรูปย้อนแสง แต่ว่าเราเอาเทคนิคนี้เนี่ยมาใช้ในการเซลฟี่ มันจะทำให้ภาพเราเนี่ยดูมี flare คือมีแบบ จุดบกพร่องของแสงต่างๆที่เข้ามาอยู่ในภาพ แล้วมันจะทำให้ ภาพของเราอ่ะมันดูเหมือนแบบภาพโปรอ่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นเทคนิคในการยืนนะคะ อันนี้เราเองสูง 155 นะคะ แต่ว่าเราจะสูงได้ก็ต่อเมื่อกล้องถ่ายเราเท่านั้นค่ะ <laughs> ก็คือเราจะใช้เทคนิคการยืนที่ ยื่นขา ข้างใดข้างหนึ่งอะมาข้างหน้า และที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือให้เหลือสเปซข้างล่างให้น้อยที่สุด หรือ ให้เท้าของเราอะติดกับขอบข้างล่างมากที่สุด จะทำให้เราดูตัวยาวขึ้นค่ะ ถ้าสมมติว่า ถ้าสังเกตว่าเราเหลือเยอะๆอะตัวเราจะแบบลีบแล้วก็จะเตี้ยนะคะ ต่อมานะคะก็เป็น เรื่องของการแต่งตัวค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราแต่งตัวแบบชุดสีขาวๆหรือว่า เป็นขาวๆทั้งตัวไปตัดกับฉากสีอะไรมันแทบจะเป็น องค์ประกอบภาพที่รอดเกือบหมดเลยค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของคนนะว่า แต่งสีขาวได้หรือเปล่า ชอบใส่สีขาวหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่เราว่ามันง่ายมากๆสำหรับคนที่ไม่ชอบให้คนอื่นถ่ายรูป แต่ว่าอยากมีรูป อยากมีรูปเก็บไว้ อยากชอบการแต่งตัววันนี้ ชอบสถานที่ที่นี่ เราแนะนำว่าให้เห็นกระจกที่ไหนก็วิ่งเข้าหาค่ะ วิ่งเข้าไปแล้วก็ ถ่ายกับกระจก ก็จะได้ภาพที่เป็น memory ที่แตกต่างกันนะคะว่า เอ้ย อันนี้เราถ่ายที่ไหนนะ อันนี้เป็นกระจกที่ไหน เราไปที่ไหนนะ พอกลับมาดูรวมๆแล้วรู้สึกว่า เออ มันก็เท่ดีเหมือนกันนะ <laughs> ค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นเทคนิค การใช้ระยะของเลนส์ tele นะคะ ก็คือถ้าสมมติว่ากล้องของเราเนี่ยมันมีระยะของเลนส์ที่เยอะ เราจะใช้เทคนิคการถ่ายดอกไม้หรือการถ่ายต้นไม้เล็กๆ จิ๋วๆเนี่ย โดยใช้โหมด กล้อง tele นะคะ ถ่ายเพื่อได้ภาพที่คมชัดยิ่งขึ้นกว่าเดิม หลายคนอาจจะใช้กล้องในเลนส์ธรรมดาถ่ายมันจะไม่น่าสนใจเท่ากับใช้ tele ถ่ายค่ะ สุดท้ายนี้นะคะเราจะบอกว่าการถ่ายรูปเนี่ยมันไม่ได้มีผิดไม่ได้มีถูกนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีใครมาบอกว่าสวยไม่สวย สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เรากำหนดเองว่าเราพอใจแล้วหรือยัง เรามั่นใจจากข้างในแล้วหรือยัง อยากให้เพื่อนๆใช้เวลา สังเกตตัวเอง แล้วก็ดูรูปถ่ายที่ตัวเองถ่ายว่ามันพอใจแล้วสำหรับเราหรือยัง แล้วก็ฝึกฝนพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ มันจะทำให้การถ่ายภาพของเราเนี่ย มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ